ดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 เรื่อง พระเจ้าองค์ผู้สูงสุดบทที่ 2 ข้อท่องจำ แต่พระเจ้าของเราทั้งหลายอยู่ในฟ้าสวรรค์ สิ่งใดที่พระองค์ทรงพอพระทัยก็ทรงกระทำ สดุดีบทที่ 115 ข้อที่ 3 อ่านสดุดี 135 ข้อ 3 ถึง 13 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปีโยเอลบทที่ 1 ถึง 3 เนื้อหา ในสดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 10 ถึง 11 พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงทำให้คำแนะนำของคนนอกศาสนาสูญเปล่า แต่คำแนะนำของพระองค์นั้นคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นมันไม่สำคัญว่าศัตรูของท่านจะตัดสินอย่างไรเกี่ยวกับตัวท่าน พระองค์จะทรงยกเลิกคำแนะนำของพวกเขาและแทนที่พวกเขาด้วยคำแนะนำของพระองค์ในนามของพระเยซู องค์ผู้สูงสุดสามารถเอาชนะแพทย์ได้ในมาระโกบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 12 ชายที่ได้ถูกพาเข้ามาทางหลังคาไม่สามารถรักษาให้หายได้ หากพูดในทางการแพทย์ แต่เขากลับเดินออกไปด้วยการรักษาเมื่อเขาได้เข้าเฝ้า องค์ผู้สูงสุดเราได้รับสิทธิพิเศษอย่างแท้จริง ในการรับใช้พระเจ้าผู้ทรงสามารถลบล้างรายงานทางการแพทย์ได้องค์ผู้สูงสุดสามารถเอาชนะความตายได้เช่นกันในยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 39 ถึง 44 พระคัมภีร์กล่าวกับเราว่าเมื่อพระเยซูเสด็จไปยังอุโมงค์ฝังศพของลาซารัส ลาซารัสไม่เพียงตายไปหลายวันแล้ว แต่ศพของเขายังเหม็นอยู่ด้วย ญาติของเขาเชื่อว่ามันสายเกินไปเสียแล้ว แต่องค์ผู้สูงสุดตรัสเอาชนะความตายโดยสิ้นเชิงและทรงเรียกลาซารัสให้ฟื้นคืนชีพ ตลอดพันธกิจทางโลกของพระเยซูพระองค์ไม่เคยกล่าวถึงความตาย เมื่อพระองค์จะทรงเลี้ยงดูบุตรสาวของยายลัส พระองค์ไม่ได้ใช้คำว่าการตายเลย พระองค์ตรัสว่าสาวน้อยลุกขึ้นเถิด ความตายก็ยังต้องปล่อยพวกเขาไป องค์ผู้สูงสุดสามารถเอาชนะมารปีศาจได้ อิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 24 ถึง 26 แสดงให้เห็นว่าเมื่อองค์ผู้สูงสุดได้ตัดสินใจปล่อยเป็นอิสระ พระองค์จะทรงเลี้ยงผู้ที่กล่าวว่าท่านไม่สามารถเป็นอิสระได้ ด้วยเนื้อหนังของท่านของตนเอง และทำให้พวกเขาต้องดื่มเลือดของตนเอง ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้เคยไปเทศนาในงานแต่งงานในหมู่บ้านของข้าพเจ้า และเมื่อข้าพเจ้าได้เห็นพวกพ่อมดแม่มดเข้าร่วมด้วย ข้าพเจ้าก็ได้ใช้โอกาสนี้สรรเสริญพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาพร้อมทั้งประณามอาณาจักรแห่งความมืดหลังจากงานแต่งงานแล้วพวกเขาได้พบกับแม่ของเจ้าสาวและพูดว่าเด็กชายคนนี้ดูถูกเราในงานแต่งของลูกสาวคุณ มาดูกันว่า เธอจะเข้านอนได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ แม่ได้วิ่งมาหาข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็ได้บอกเธอว่าไม่ต้องกังวล เจ้าสาวตั้งครรภ์และให้กำเนิดอย่างปลอดภัย แม้จะมีความชั่วร้ายที่แม่มดวางแผนไว้ เพราะองค์ผู้สูงสุดได้ควบคุมพวกเขาไว้หมดแล้ว องค์ผู้สูงสุดกำลังตรัสกับท่านว่ากิจกรรมทุกอย่างของมารปีศาจในชีวิตของท่าน ได้ถูกแทนที่แล้วในพระนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ พระเจ้าองค์ผู้สูงสุดของพระองค์ได้ทรงโปรดลบล้างรายงานที่ชั่วช้าหรือการตัดสินใจ ในทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าและคนที่ข้าพเจ้ารักด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซูที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ EA อเดบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า